สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับบอสในภาคเอลบาฟที่พวกลูฟี่นั้นจะได้ต่อสู้ด้วย ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเนื้อหาล่าสุดในปัจจุบัน ที่ดูเหมือนในตอนนี้เนื้อเรื่องนั้นจะปูนะว่าเจ้าชายโลกิเขานั้นน่าจะเป็นตัวร้ายสุดแกร่งที่เป็นศัตรูที่พวกลูฟี่นั้นจะได้ต่อสู้ในภาคเอลบาฟซึ่งนั่นก็เพราะว่าจากเนื้อหาล่าสุดเนี่ยมันก็ได้มีการปูเรื่องราวมากมายนะว่าโลกิเขานั้นฆ่าพ่อของตัวเองเพราะอยากได้พลังผลปีศาจในตำนาน และโลกินั้นเป็นเจ้าชายต้องสาปที่ตั้งแต่เกิดมาเขานั้นก็ก่อเรื่องมาตลอดใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้เราได้เห็นนะว่าโลกิเขานั้นไม่ใช่คนดีแล้วก่อเรื่องมาตลอด แต่ว่าโลกิเขานั้นก็มีความแข็งแกร่งทำเขาเนี่ยยังมีพลังที่ต้องให้ทหารคนยักษ์ลุมเขาถึงจะสามารถจับตัวมาได้ และการที่บอกแบบนี้ก็จะได้เห็นนะว่าโลกิเขานั้นแข็งแกร่งและมีพลังมากมายมหาศาลจนมันทำให้คนอ่านอย่างเราเนี่ยคิดไม่ได้นะว่าโลกิด้วยความที่เขานั้นแข็งแกร่งขนาดนี้ และบวกกับการที่เขานั้นเป็นองค์ชายต้องสาปและก็เรื่องราวที่เขานั้นฆ่าพ่อของตัวเองเนี่ยนี่ก็น่าจะเพียงพอที่ทำให้เนื้อหาในภาคเอลบาฟมันมีโอกาสสูงมากที่โลกิเขานั้นจะเป็นบอสใหญ่ในภาคเอลบาฟที่พวกลูฟี่นั้นจะต้องจัดการและก็ได้ต่อสู้ด้วย เพราะว่าโลกิเขานั้นพูดเองนะว่าเขาเป็นคนที่จะนำจุดจบมาสู่โลกใบนี้ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องราวและก็เรื่องเล่าที่เราได้ยินแล้วก็ได้ฟังมาจากคนยักษ์ก็เท่านั้น แต่ว่าเราไม่รู้เลยนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันมีเรื่องจริงอยู่ในนั้นมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าแค่แน่นอนนะว่าอาจารย์โอดาเนี่ยก็คงจะไม่เปิดฉากบอสจากเอลบาฟโดยการที่เขานั้นถูกจับล่ามโซ่อะไรแบบนี้นะฮะ เพราะว่าด้วยข้อมูลเพียงแค่นี้แล้วก็ไม่รู้นะว่าโลกิเขานั้นจะเป็นคนร้ายเหมือนกับเรื่องเล่าหรือเปล่า เพราะว่าดูอย่างเนื้อหาในภาควาโนะมันก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าโอเด้งเนี่ยไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้ วันๆเอาแต่เต้นรำแล้วก็ทำเรื่องน่าอับอายใช่ไหมฮะ ส่วนเนื้อหาที่เดโรซ่าเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่เหล่าประชาชน พวกเขาน่ะสาปแช่งราชาของเขาเพราะคิดนะว่าราชาของพวกเขาเนี่ยคือคนที่เข่นฆ่าชาวเมือง แต่ว่าความจริงทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยเมื่อในเรื่องนั้นได้มีการเปิดเผยก็จะได้เห็นโดฟลามิงโกเขานั้นอยู่เบื้องหลังทุกอย่างที่เดโรซ่านะฮะ ส่วนในเรื่องที่วาโนะเนี่ยมันก็คือเรื่องราวที่โอโรจิและไคโด วางแผนกันไว้แล้วก็ให้โคสเกะโอเด้งเขานั้นมาเต้นท่าประหลาดแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ได้รู้นะว่าโอเด้งเขานั้นเป็นคนยังไงแล้วก็ทำเพื่ออะไรใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวละครของเจ้าชายโลกิมันมีโอกาสเยอะพอสมควรที่เขาจะไม่ใช่คนร้ายแล้วก็คนเลวอะไรแบบนั้น เพราะว่าดูจากการที่เจ้าชายโลกิเขานั้นถูกกล่าวหานะว่าเป็นคนที่ฆ่าราชาจากเอลบาฟเนี่ยความจริงและโทษของเขานั้นก็น่าจะเป็นโทษประหารใช่ไหมฮะ แต่ว่าในตอนนี้โลกิเขานั้นก็ยังไม่ตายแล้วก็ถูกล่ามโซ่ไว้เท่านั้น นั่นก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลนะว่าเจ้าชายโลกิการที่เขานั้นถูกกล่าวหาเป็นคนที่ฆ่าราชาเนี่ยนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าเหตุการณ์ในตอนนั้น มันไม่ได้มีหลักฐานและก็พยานชัดเจน ว่าตกลงแล้วเจ้าชายโลกิเขานั้นคือคนที่ฆ่าราชาจากเอลบาฟจริงหรือเปล่า และนั่นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะว่าโลกิแท้จริงแล้วเขาน่าอาจจะไม่ใช่ศัตรูแต่มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่โลกิและลูฟี่อาจจะได้ต่อสู้แล้วก็ปะทะกันนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะ และนั่นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้ถ้าเกิดเจ้าชายโลกิเขานั้นไม่ใช่ศัตรูและก็บอสที่แท้จริงของภาคเอลบาฟเนี่ยนั่นก็หมายความว่าในตอนนี้ที่เอลบาฟมันมีบอสลับหรือว่าบอสตัวจริงที่อยู่ที่นั่น เพราะว่าถ้าเกิดเจ้าชายโลกิเขานั้นถูกใส่ร้ายขึ้นมานั่นก็หมายความว่าที่เอลบาฟเนี่ยก็จะต้องมีใครบางคนที่ใส่ร้ายเขาและนั่นก็เท่ากับว่าคนคนนั้นก็อาจจะเป็นคนเดียวกันกับคนที่ฆ่าราชาเอลบาฟเพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะที่เอลบาฟเนี่ยมันจะมีบอสลับที่เป็นศัตรูที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยตัวออกมาหรือเปล่า เพราะว่าอย่าลืมนะว่าเนื้อหาก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเรื่องราวที่เราได้เห็นนะว่าที่เอลบาฟมันมีตัวละครเงาปริศนาที่ก่อนหน้านี้เขานั้นกำลังนั่งรอกลุ่มหมวกฟางซึ่งจนถึงตอนนี้คนปริศนาคนนั้นเนี่ยเขานั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยตัวออกมาแถมเขาเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้นะว่าเป็นมิตรหรือว่าศัตรูกันแน่แต่ว่าการที่เขานั้นล่อกลุ่มหมวกฟางนั้นมาที่เอลบาฟเนี่ยตัวละครปริศนาคนนี้เนี่ยก็น่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาเป็นมิตรมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีและก็น่าสนใจนะว่าเขาเนี่ยมีเหตุผลอะไรในการล่อกลุ่มหมวกฟางนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนปริศนาคนนั้นเขานั้นเป็นศัตรูที่ล่อกลุ่มหมวกฟางขึ้นมาเนี่ย นั่นก็หมายความว่าคนคนนั้นก็อาจจะเป็นศัตรูและก็บอสในภาคเอลบาฟก็เป็นได้ และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าโลกิเขานั้นมีพลังในการทำลายล้างโลกและเขานั้นก็มีความสามารถพลังผลปีศาจในตำนานพร้อมกับการบอกได้นะว่าเขาเนี่ยคือเทพาธิตโลกิซึ่งนี่ก็จะทำให้เราได้เห็นนะว่าถ้าเกิดเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันคือความสามารถของจริงของโลกิและเขานั้นเก่งระดับนั้นจริงนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดโลกิเขานั้นไม่ใช่ศัตรูของพวกลูฟี่และก็เป็นบอสแห่งภาคเอลบาฟมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้โลกิกับพวกลูฟี่นั้นจะได้ร่วมมือกันต่อสู้กับศัตรูที่แท้จริงเพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูนะลูฟี่ผู้ที่มีความสามารถของเทพดวงอาทิตย์นิกะและก็โลกิผู้ที่มีความสามารถในการทำลายล้างโลกถ้าเกิดว่าสองคนนี้ร่วมมือกันต่อสู้ขึ้นมาเนี่ยนั่นก็หมายความว่าศัตรูที่เขานั้นต้องต่อสู้ด้วยนะฮะก็จะต้องมีความสามารถและความแข็งแกร่งที่มันเหนือกว่าโลกิที่ได้มีการปูเรื่องราวความสามารถเอาไว้ซะมากมายนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟโลกิน่าจะเป็นศัตรูหลอกและก็ไม่ใช่บอสใหญ่ที่แท้จริง ส่วนศัตรูที่เป็นบอสใหญ่ที่แท้จริงเนี่ยเขานั้นอาจจะยังไม่เปิดเผยตัวและเขาก็อาจจะมีคนที่มีความสามารถและก็พลังที่มันเหนือกว่าโลกิและวางแผนอยู่เบื้องหลังก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าที่เดโรซาและกวาโนเนี่ยมันก็ต่างมีเรื่องราวแบบนี้ออกมาแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะที่เอลบาฟเนี่ยมันจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหรือเปล่ายังไงเราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ